เห็นเคยเขานี่เลี้ยงสางเขาคนอ่ะ มันออกดีชิบหายเลย แต่น่ากลัว คนเฮียอะไรจะมีเขาเยอะขนาดนั้น
เกือบมันออกมา เฮ้ยทำอะไรอ่ะทำไมไม่เช็ดกล้อง
เออ <laughs> ทุเรศ
ทำไมไม่เช็ดกล้องเลยอ่ะ
ตั้งเมามวยเลย
เออ
เสร็จแล้วโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจกันมาอยู่กับผจญภัยบ้านนอกครับวันนี้เราไปตีมิ้ม เตรียมอุปกรณ์มาแล้วทุกคนอยู่ในนี้หมดแล้วโอเคเดี๋ยววันนี้ ไปดูนะครับว่ามิ้มหาง่ายจริงไหมนะครับ มีคนเซลพระอาทิตย์ดวงที่สอง ดวงที่สองยังไงวะ คนหัวเลิกเฉยๆเนี่ยโอเคทุกคน ไปดูว่าผมหามิ้มได้เยอะเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันหาง่ายจริงหรือเปล่าดูเดี๋ยวพาไปดูครับ กว่าจะได้แต่ละคลิปมาเดี๋ยวจะให้ดูฮะ โอเคไปเลยดีกว่าเดี๋ยวผม ใส่รองเท้าแป๊บนึงแล้วไปเลยดีกว่าครับไป โอเคมิ้มหาง่ายจริงไหม ตอบว่าจริงเพราะเจอแล้ว หนึ่งรังแต่ว่าอันนี้จริงก็คือ ผมเจอไว้แล้ว ดูไว้ประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้ว คือเจอไว้แล้ว มันก็เลยเจอง่ายมาดูอีกทีมันยังอยู่ อันนี้กรณีคือกรณีพิเศษนะครับ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูของจริงว่ามิ้มหาง่ายจริงไหมว่าใช้เวลากี่นาที แต่ละที่ที่คิดว่าน่าจะมีมันจะมีอยู่จริงนะเดี๋ยวพาไปดูครับบางคนบอกโอ้โหหมานจังเลย มิ้มเยอะจังเลยทำไมมิ้มเยอะจัง ผมบอกแล้วว่ากว่าจะได้แต่ละคลิปผมใช้เวลาครึ่งวันครับ ผมถ่ายทำคลิปหนึ่งประมาณ10 กว่านาทีเนี่ยใช้เวลาถ่ายทำประมาณ 4-5 ชั่วโมง กว่าจะได้คลิปหนึ่งมาเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาให้ดูเอารังนี้ก่อนเดี๋ยวผมเดินดูรังอื่น ค่อยไปหารังอื่นครับไป นี่ตรงนี้ ตอนที่มาเจอตอนนั้นเพิ่งจับนะครับ ผ่านไปประมาณ2 อาทิตย์กว่า รังนั้นกำลังจะสวยอยู่โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับลนไฟแป๊บหนึ่ง ฝนตกทุกวันหัวน้ำก็จะเป็นสภาพนี้ครับเป็นรูนะครับ ทั้งที่หาเกสรก็ได้อะไรก็ได้แต่ว่าฝนตกทุกวันมิ้มเขาจะดูดน้ำออกนะครับ บวกโดนฝนชะล้างด้วยแล้ววันนี้ก็ทำท่าจะตกอีกแล้วนะครับที่บ้านผมตกทุกวันตกเป็นเดือนแล้ว ชาวนาเขาจะหว่านข้าวก็หว่านไม่ได้เพราะว่ารถมันลงไม่ได้ครับ โอเคเดี๋ยวผมตัดแป๊บนึงทุกคน ลืมให้ดูหัวน้ำเฉยเลยทุกคน อันนี้หัวน้ำ นะครับฝนจะตกเป็นเหตุเห็นไหม มาอีกแล้วเนี่ยมาทุกวัน อันนี้รัง หัวน้ำ ไม่หนักเท่าไหร่ มีอยู่ประมาณ 20% 30% หัวน้ำเขาโอเคแต่ก็ยังดีครับไป เนี่ยจะพาไปดู หามิ้มแบบใหม่เนี่ย คุ้มแบบเนี้ย เนี่ยเหมือนจะมี ดูแล้วไม่มีเนี่ย ฮะ ไม่ใช่ว่าพุ่มสวยแล้วมันจะมีทุกรัง มีหาง่ายๆไม่มีครับ นี่ ไม่มีแต่ทั้งที่น่าอยู่นะ โอเคไป อันต่อไป เป็นไง หมาย ริมสระ กอไผ่อย่างดี ไม่มีสักรังทุกคนเนี่ย กอไผ่อย่างดีไม่มีสักรัง เฮ้ยเดี๋ยว โถแมงบินเข้าบินออกเลย ว่ามีผึ้งหลวงเอ้ยผึ้งโพง ว่ามีผึ้งโพงมีมิ้มมาทำรัง ไม่มีเนี่ยทุกคนเอาเข้าเรื่องต่อ ไหม มันไม่ได้ง่ายนะครับทุกคนกว่าจะได้คลิปมาแต่ละคลิปเนี่ยครับ อย่างนี้ผมมาเนี่ยได้รังเดียวเป็นรังที่ผมเจอไปแล้ว กอไผ่อย่างดี ว่ามีไหมไม่มี เนี่ย ไม่อยู่ ไม่มีการทำรังไม่มีอะไรเลย รังใหม่ไม่เห็น หาตั้งนานใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับหาตรงเนี้ย ไม่มีครับไม่เจอ นั่นหมายว่าผมต้องไปหาที่ใหม่ เนี่ยกว่าผมจะได้แต่ละคลิปนะครับทุกคน บางทีบอกโอ้เจอแล้วทุกคนเจอรังที่1เจอรังที่2เจอรังที่3โอ้โหกว่าจะเจอแต่ละรังนะทุกคน โคตรเหนื่อยบางทีรังหนึ่งห่างกันเป็นกิโลก็มี อ่ะอย่างวันนี้นะครับ ที่ผมจะไปหาต่อเนี่ย ห่างจากตรงที่ผมอยู่เนี่ย อีกประมาณ10กว่าโล นะครับที่ผมต้องไปดูนะครับผมจะหมายไว้แต่ละวันแต่ว่าวันนี้จะไปตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตัวนี้เคยไปหาแล้วอีก3อาทิตย์ไปหาใหม่ อีก2อาทิตย์ไปดูใหม่อีกเดือนนึงไปดูใหม่ หมายที่ผมจะไปดูเนี่ยผมไปดูแล้ว2ครั้ง ครั้งแรกได้เยอะ ครั้งแรกได้ประมาณ 8-9 รังนะครับ ที่2ได้ประมาณ 4-5 รัง ไปดูครั้งที่3จะได้กี่รังนะครับ ซึ่งมันก็จะลดทอนลงไปเนี่ยแหละเพราะว่ามันก็ย้ายทำรังแล้วก็รังใหม่อาจจะมารังเก่าอาจจะไปได้แบบเนี้ย แต่ว่า กว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ยผมบอกมันยากนะครับ ไปบางทีไปว่าวก็มี ไปแบบไม่เจอก็ไม่มี ไม่เจอก็มีนะครับโอเค อ่ะ ระยะทางจากที่ไปก็ประมาณ10กว่าโล นะครับวันหนึ่งผมหาก็ประมาณ20โลอัพอย่างต่ำนะครับ ไม่เคยขาด นะครับน้อยที่จะไม่ถึงนะครับ ตั้งแต่ทำคลิปหามิ้มมา วิ่งไกลทุกวันน้ำมันเติมเต็มถังขี่ได้ประมาณ 3-4 วันครับเต็มหมด มอไซค์ ผมขี่ช้าด้วย มันก็เลยประหยัดหน่อยถ้าคนขี่ไวนะแป๊บเดียวหมด นะครับโอเคไป เดี๋ยวไปเลยดีกว่าเดี๋ยวไปถึงที่หมายเดี๋ยวให้พาไปดูครับ สำรวจแถวนี้แล้วไม่มี นะครับแต่ก่อน โอ้ยหมุนกล้องเดียวไปหน่อย แต่ก่อนน้ำไม่เต็มขนาดนี้ตกมา ดูน้ำเต็มคลองเลย โอ้โห สุดยอดทุกคนฝนตกทุกวัน น้ำผึ้งก็เริ่มหายแล้วนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ เราจะเดินไปดู ต้นข่อยนะครับ สวนปาล์ม รถผมจอดตรงข้างหลังนู่นตรงต้นไม้ครับ โอเคไป ไปดูว่ามันหาง่ายจริงไหมหามิ้มหามิ้มหมานจริงไหมหมานแล้วต้องใช้ความพยายามเท่าไหร่ ใกล้ถึงแล้วแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง นี่น่าดูทุกคน ตรงนี้เคยดูแล้วมดแดงมันเยอะ โอ้โหมดแดงครับ ดู เป็นร้อยลังเลย เยอะชิบหาย ไม่มีก็ไม่แปลกครับ <laughs> มดแดงเยอะขนาดนี้ ไปดูครับ อาจจะมีอาจจะหมานก็ได้ มาดูกันมาดูกัน มิ้มหาง่ายจริงไหม โอ้เมื่อย ไม่มีไม้เซลฟี่โอ้โหไปยืนแป๊บเดียวโดนกัดแล้ว นี่ครับ หมายนี้จะให้ดูว่ามีไหม ไปพร้อมกันครับ ข้างล่างไม่เจอ ล่างฝั่งนี้ โอ้โหมดแดง กัดพุงแล้ว ไม่เจอ ข้างบน ยังไม่เจอครับ หารอบๆทิศครับ อ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้ดูแล้วกัน อ่ะหาจนทั่วแล้วครับทุกคน หาจนทั่วแล้วไม่มี ไม่เจอครับดูสภาพครับ ดูหมาย โคตรน่ามีอ่ะ แต่มันไม่มีทุกคน มาดูต้นนี้ครับ จะมีไหม หมาก็เห่าโอ้โหทุกคน พุ่มข่อยนี้ก็ไม่มีครับ วืดนะวืด 2-3 ที่แล้วนะ ต่อไปตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ ไม่ทันนะครับมีรอยตัดครับ ตัดใหม่ๆเลยทุกคนดู ไม่ถึงอาทิตย์หรอกเนี่ย นั่นแต่ว่าที่หมายที่ผมจะไปหานี้ โดนชิงตัดหน้าไปอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับทุกคน โอ้มีละครรังเก่าด้วย วันนี้อาจจะได้แค่รังสองรังครับ เห็นไหมฮะว่ามันหายากครับ การที่ผมจะได้7-8 รังผมต้องพยายามกว่าคนอื่น2-3 เท่าครับ ผมถึงได้ขี่รถไปทีไปกลับลุยแบบเป็น100 โลเงี้ย เพราะแบบนี้ครับ โอเคทุกคน หาต่อครับ โอ้โหรังใหญ่ทุกคน เสียดายรังไปแล้วครับ รังใหญ่มาก โอ้โหหัวน้ำ โอ้สุดยอดเลยครับ โอเคทุกคน เสียดายครับแม่อยู่ข้างคลองกันทุกคน ไม่มีใครสังเกต ไป ในที่สุดเราก็เจอรังที่สอง นะครับใช้เวลาชั่วโมงครึ่งกว่า อยู่ต้นกอไผ่ต้นเดิมที่ผมเคยได้ นะครับต้นนี้เห็นไหมดำๆรังไม่ใหญ่มาก ก็พอได้โอเค รังแบบนี้ตีได้นะผมตีอยู่รังขนาดนี้นะครับ เจอแล้วอ๋อมีอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้เคล็ดไม่รับนะครับอันนี้ช่องหนึ่งมาไปดูของช่องนอกนะครับเป็นเขมรนะครับผมไม่รู้ประเทศอะไร ผู้เขมรแต่ไม่ใช่บ้านเราเนี่ยไม่ใช่เขมรบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแน่นอนเขาบอกว่า ถ้าที่ผมจับความได้เขามีพูด ประโยคนึงว่าบอเบียลือเมลองให้ลือ แปลทาวิโนชงาย บอเมวิจอกกรอม วิโนบิคเนียหมายความว่า ถ้าปลายคอนเนี่ยมันชี้ข้างบนเนี่ยอย่างตัวเนี้ยชี้ข้างบนแปลว่า อีกรังหนึ่งเนี่ยอยู่ไกลมากครับ รังถัดไปที่อยู่ที่เขาชี้ไปคอนไปนะครับ แต่ถ้ามันชี้ลงแปลว่ามันอยู่ใกล้กันอันนี้แปลว่าอยู่ไกลนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมตีเลยแล้วกัน นะครับเดี๋ยวมาเจอกันข้างล่างก็ประมาณนี้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ได้มาแล้วทุกคน จากการฝนตกทุกวันนะครับดูครับรังเขายังอ่อนอยู่นะ เพิ่งทำได้ไม่นาน มัน2 อาทิตย์กว่า 2-3 อาทิตย์มีถอดไปแล้วชุดหนึ่ง ดูหัวน้ำหวานดิดูไปหมดเลยทุกคน ฝนตกทุกวันครับ ชะหัวน้ำหวานไปด้วยมิ้มกระดูดไปด้วยครับ โอเคทุกคนไปรังต่อไป นี่น้ำหวาน อือหือ หวานมากทุกคน เกสรเขาเนี่ยเป็นยานะครับ เราไม่รู้ว่า มิ้มเนี่ยเขาไปดูดเกสรจาก ดอกไม้อะไรบ้างครับฉะนั้นเนี่ยมีเป็นร้อยชนิดเลยอยู่ในเนี่ย ที่บ้านเวลาผมคั้นน้ำผึ้ง ผมจะปาดเอาเกสรออกนะครับแล้วก็ เก็บไว้ดูดกิน ทำให้ชุ่มคอนะครับ โอเคทุกคน ไปต่อครับไป เจอรังที่3ครับทุกคน โอ้เหนื่อยดูเหงื่อ โคตรใหญ่เลย ใหญ่มาก ใหญ่เลยทุกคนร้องว้าวแน่นอนผมให้ดูครับ โอ้ยจริง ไม้จิกตาไม้จิกหัว ไหนวะ อ้าว มันเป็นไหนวะ มันไม่เจอทุกคน มันโอ้อยู่นู่น ไม่ได้อยู่ตรงนี้ทุกคน ผมต้องหาทางเข้าไป เข้าไปไงล่ะ เดี๋ยวผมไปเอากรรไกรตัดกิ่งแป๊บนึงครับ ดูทุกคน ทุกคนจะเอาได้ไหม ถ้าไม่มีเลื่อยนี่จบเลยเนี่ยดูหัวน้ำหวานโอ้ยหัวน้ำหวานเต็มอีกต่างหาก เอาไงดีวะทุกคน ขูดเอาแต่น้ำหวานไหม อุ้ยน่าสนอยู่นะดูดิหัวน้ำหวานเต็มเลยอะทุกคน โอ้โห ขูดเอาน้ำหวานใส่ถุง ตังก็กินได้โอเคทุกคนขูดเอาน้ำหวานใส่ถุงเนาะ วิธีใหม่ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปเอาถุงแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับทุกคนหัวน้ำหวาน โอ้โหต้องกรีดเอาครับยังทำยังกับผึ้งหลวงปะโถ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมตัดเสร็จแล้วไปเจอข้างล่างครับข้างบนครับ นี่ทุกคน ใช้ไม้ใช้ กรรไกรตัดกิ่งครับกรีดเอาน้ำหวานเอา ถุงขาด เฮ้ย โอเคทุกคนดีไม่ขาดตูดโอเคเดี๋ยวไปใส่ถุงใหม่ครับไป โอเคตัวนี้จะบ่าย 2นะครับทุกคน น้ำจะหมดขวดละ โอ้ยร้อน โอ้ย โอเค จะบ่าย 2แล้วนะครับถึงตีหลังนู้นไปตะกี้นี้ต้องเอา กรรไกรตัดเอาหัวน้ำออกนะหัวน้ำเต็มน้ำหวานเต็มเลย โอ้ แล้วก็เดินมาดูตรงนี้ เจออีกหนึ่งรังทุกคนอยู่ใกล้ๆกัน แต่คนละฟากแค่นั้นเอง ติดคลองนะครับรังนี้ใหญ่พอสมควร ใหญ่ใช้ได้ <laughs> ใหญ่ใช้ได้ใหญ่ใช้ได้โอเคเดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง โอ้โหหัวน้ำหวาน มีถึงครึ่งไหมเนาะขอให้มีถึงครึ่งครับดูรอยดูดหมดเลย เจาะหมดเลยครับฝนตกทุกวัน โอเคทุกคน รังก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวไงดูว่ากันเดี๋ยว เปิดทางดูให้ชัดๆก่อนครับ นี่ครับทุกคนความจริงไอ้น้ำผึ้งเขาเนี่ยน้ำหวานเนี่ยมันยังไม่หมดนะ ถ้าฝนไม่ตกนี่คือเต็มรังแน่นอนการันตี 100% ครับ คือยังไม่หมดเขาอยู่ได้ถึงเดือน 6ครับ แต่ว่า ฝนตกทุกวันนะครับที่บ้านผม ตกทุกวัน โอ้นี่ก็แดดร้อนเหลือเกิน ดูครับเสียหมดเลย <laughs> น้ำหวานมีถึงครึ่งไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องตัดมาดูครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวจะมากินกัน ดู ดึงมาขนาดนี้ น้ำหวานยังไม่แตกเลย เพราะไม่มีครับ จะกัดแล้วนะ มีนี่หว่า ไม่ทันแล้วของลูกค้า นึกว่าไม่มี นึกว่ามีน้อยเว้ย หวานขึ้นแน่นอน หวานหวาน หวานชุ่มฉ่ำหวานแบบ ไม่ใช่หวานแบบน้ำตาลความหวานจากธรรมชาติมันอธิบายไม่ถูกคน หวานอร่อยหวานไม่เลี่ยน เยิ้มนะครับ รังต่อไปผมไม่กินละ รังต่อไปเดี๋ยวเก็บไว้ดีกว่าครับไปเจอแบบนี้อีกนึกว่าจะไม่ค่อยมี สวัสดีครับตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ เพิ่งถึงบ้านอาบน้ำเสร็จแล้ว ผมพาลูกไปร้านค้ามา วิ่งอุ้มลูกหนีฝน <laughs> เดี๋ยวเรามาสรุปกันโอ้มืด มันมืดอ่ะมันมืด เดี๋ยวเรามาสรุปกันครับว่า ได้กี่รังเดี๋ยวผมกลับกล้องก่อนโอเคมันมืดกล้องหน้ามืดครับ ผมกินไป2รังอ่ะกินหัวน้ำหวานไป2รัง อันนี้2เป็น4นับอันที่กินด้วย อันนี้รัง5รัง นี่ได้5รังไปเจอมาเยอะนะแต่ว่า รังเขาไม่มีน้ำหวานครับทุกคนผมก็เลยไม่เอาปล่อยให้เขาขยายพันธุ์ไป นะครับเพราะว่าฝนตก ได้มา5รัง เดี๋ยวผมพาไปดูอะไรแป๊บนึง อันนี้เป็นน้ำหวานที่ผมเตรียมไว้นะครับ เนี่ยฮะ นี่ขายผมขายขวดละ400นะครับแต่ว่า นี่เห็นไหมอยู่ตรงนี้ ตอนจะส่งเนี่ยผมจะใส่ขวดนี้นะครับแล้วทีนี้ <coughs> ขวดเหล้าเนี่ยเวลาเขาเทใส่เนี่ยเขาจะได้แค่ขนาดนี้ทน เต็มนี้เลยนะขนาดใส่เต็มฝานะ เต็มจุกเนี่ยได้มาขนาดนี้ งั้นผมเติมให้อีกครับเติมจนถึงเนี่ย400 บาทครับจะส่ง ขวดละ400 บาท ขวดแรกถ้าจะส่ง50 บาทขวดที่2 50 บาทขวดที่3ฟรีครับ สั่ง3ขวดส่งฟรีครับโอเคทุกคนประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็มีประมาณ2 4 6 8 10 12 14 15 ขวดนี้นะครับโอเค แล้วก็มีอันนี้ เอาไว้กินมันเหลือนะครับผมเอาไว้กินพ่อผมชอบไปคลุกกับข้าวกินบอกว่าอร่อยแล้วก็ถ่ายสะดวกด้วย พ่อเป็นคนท้องอืดนะครับชอบ ถ่ายยากพ่อผมว่ากินน้ำผึ้งแล้ว ถ่ายง่ายว่าซ้ำอีกคนนึงข้างบ้านก็บอกว่ากินน้ำผึ้งแล้วไม่ค่อยจามมันเป็นยาปฏิชีวนะอ่อนๆนะครับ มันช่วยในเรื่องของอันนี้ด้วยสุขภาพด้วยนะครับบำรุงสุขภาพ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมดูคลิปนี้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูรับฟังนะครับคนใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ